วันนี้เนี่ยผมจะให้แฟนผมนะครับทุกคนมาสุ่มในงบ 50,000 เพชร อันนี้ให้ทุกคนเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าแฟนผมเนี่ยหาว่าผมเนี่ยจะเกลืออะไรเกมนี้นักหนา เพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างผมกับแฟนใครดวงเลวกว่ากัน
เราเต้อยากได้กี่ดาว
คือแบบโม้อะติดโม้อะรู้ตัวป่ะคุณสุ่มให้มันได้ตัวแรกก่อนค่อยมาพูดกัน ถ้าได้ยกมือไหว้เลย
พนม แล้ว
เฮ้ยอะไรอะอะไรเนี่ย คุณจะเกินหน้าเกินตาผมไปแล้ว stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมใน Cookie Run Kingdom อีกแล้ว ช่วงนี้อัปเดตแบบไม่พักไม่พัก แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนว่ามี skin ใหม่มาร์แลนด์มาอีกแล้ว กูไม่รู้เหมือนกันว่า GM จ้องจะเล่นกูอยู่หรือเปล่า แต่มันมาอีกแล้วนะครับทุกคนพร้อมกับคุกกี้ตัวใหม่นะทุกคนกวียามันมั้งน่าใช่แหละ วันนี้ใครอยากจะแช่งก็ให้เต็มที่นะครับทุกคนว่าวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ ยิ่งกว่าไอหมี ยิ่งกว่าไอชอปเปอร์ ไอแมวสองตัวนั้นเทียบไม่ติดฝุ่น วันนี้นอนนอกบ้านหรือเปล่าให้มาถึงจะให้กูนอนนอกบ้านเลยถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมขอเชิญแขกรับเชิญเลยนะครับผมปามปาดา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 ปาแปมปาดา
เปิดยิ่งใหญ่เกิน แขกรับเชิญ
ไม่ใช่ไอ้นี่อย่ามามั่วนะครับ คุณอย่ามามั่วนะครับ
สวัสดีค่ะเขินอ่ะ
ใช่แล้วครับผม วันนี้คนที่ผมจะเกาะดวงนะผมไม่ใช่แมว แต่คือแฟนผมนั่นเอง
คือเกมเนี้ยไม่เข้าใจคือเติมอะไรก็ไม่รู้นักหนาเติมทีละแบบ5,000 4,000เดือนนึงคือแบบเป็นหมื่นอะ ทุกคนเป็นหมื่นนะเกมเนี้ยคืองงมากแล้วแบบมันจะยากอะไรกับการแค่สุ่มคือคนอะไรมันจะเกลือขนาดนั้น <laughs> มันจะมีคนเกลือกว่าใจร้าวไหมทุกคนคือมันเกลือแบบเกลือเกินไปอ่ะ
อันนี้คิดถูกไหมเรียกมันนะ <laughs> ไอ้เหมือนกูเรียกมาโดนด่าวันนี้เนี่ยผมจะให้แฟนผมนะครับทุกคนมาสุ่มในงบ 50,000 เพชร
50,000เพชร
50,000 เพชร
กี่บาท
ไม่อยากไปถามกี่บาทเงินในเกมครับเงินในเกมคุณเพจทุกคนครับ Cookierun เกมถูกใช่ไหมครับ
50,000เพชรคือกี่บาท
มันเป็นเกมถูกใช่ไหมครับทุกคนครับ ตอบเร็วเฮีย
50,000เพชร
300 เพชรก็ออกจริงไหมใช่ใช่จริงเกมฟรีจ้าเห็นไหมออกง่ายมากนะครับ ถูกค่ะ
50,000เนาะ
ไม่ถามว่าเรา50,000 เพชร50,000 เพชรนี้
ไม่ใช่50,000 บาทใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าหรือเปล่าถูกใช่ไหมถูกเลย
50,000 บาทนี้ไม่ได้นะ
จะบ้าหรือเปล่าใครไปเล่นเกม 50,000 บาทแค่แบบเกิน 5,000 ก็ไม่เอาแล้ว โอเคป่ะปกติที่เขาทำได้จะ 50,000 เพชรเนี่ยจะได้ประมาณสัก2ดาว2ดาวนี่ประมาณ 5-6 ตัวเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งกว่าเนี่ยตัวเองก็ต้องเกินอันนี้ให้ทุกคนเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าแฟนผมเนี่ยหาว่าผมเนี่ยจะเกลืออะไรเกมนี้นักหนาเพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างผมกับแฟนใครดวงเลวกว่ากันตัวแรกโก้กดเลยขวาสุดขวาสุดกดเลย
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาอะไรซ้ายดีอ่ะกดขวาสุดเลยไป
อะไร รู้แล้วเหรอ
เกลือ
อันนี้เกลือนี่
ตาแดงเรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับผมบูลลี่เลยครับคุณบูลลี่เหมือนที่คุณบูลลี่ผมสิครับ
เดี๋ยวมันเพิ่งเติมมันเพิ่งกด
เป็นเพราะไอดีกูอย่างชอบเลยไม่เป็นไรนะพี่นิวเฮ้ยเชี่ยมึงสองมาตรฐานนะเว้ยสู้ครับพี่นิว กูอย่างชอบเลยว่ะไอ้พวกนี้มึงเป็นคนยังไงวะหลังจากสู่ครั้งแรกไปคุณยังมีความมั่นใจอยู่ไหมว่าคุณดวงดี
อ่ะครั้งละเท่าไหร่นะ
มันจะประมาณครั้งละ 3,000 เพชร
อ๋อโอ้แล้วเต็ง50,000ได้แค่สองตัว
คุณกดให้ได้ก่อน
50,000 2 ดาว
คุณกดให้ได้ก่อนที่คุณพูดอย่างนี้ โอเคอันนี้ต้องรอลุ้นเองดู อะไรวะไอ้เชี่ยมันได้ง่ายวะคิดว่าจะได้ไหม มันมีหลายตัวนะ epic มันมีหลายตัวนะ
ก็อาจจะยังไม่ได้ก็ได้
อาจจะยังไม่ได้ก็ได้ถ่อมตัวไม่มีถ่อมตัววะ ผมไม่ได้หรอกทุกคนจริงๆ ไปแก้แฟนมันดวงดีกว่าแฟนแน่เปล่า รถบีรูท
บีทรูท
ไอ้เชี่ยถ้ากดรอบสองก็ได้นี่แม่งไอ้เชี่ยกูแบบโคตรเสียหน้า19
ไม่
ปีที่กูทำมานี่กูเสียหน้าจัด
บ้ายังไม่
ว้า
น้องกัญชา เกลียดอ่ะทุกคนดูดิดูดิแล้วดูบูลลี่กันดิ ดูดิ อ่ะไปต่อเลย
อ่ะไม่พูดอะไรแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมาว่ะสองอันติดว่ะ
เฮ้ย มันเกลือใช่ไหม
อ่ะงั้นผมไม่อยู่อ่ะอยู่หน้าจอคนเดียวอ่ะเอาเลย
แต่ว่าเฮ้ยแดงมาลุ้นนี่
เนี่ยยืนมองอยู่ข้างไงเดี๋ยวคนหาว่าแบบเฮ้ยใจร้าวอยู่ในจอด้วยดูเลยเกลือไง ใกล้แล้ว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  นั่นตัวท้ายๆเลย ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่นะครับ ใครว่าได้ใครว่าได้คอมเมนต์มาใครว่าได้คอมเมนต์มาเลยครับ มาดูนี่แหละ
อัศวินย่อมมีวิถีของตัว
เฮ้ยอะไรวะ
ฮะ
เอง
คืออะไร มาเหรอ เฮ้ยเตงได้จริงเหรอ เฮ้ย
นี่แหละคือคุณสมบัติแห่งอัศวินที่ฉันกำหนดไว้แล้ว
กวียามัน
<laughs> ก็วียามันเฮ้ยไม่ได้ง่ายวะ
เฮ้ย มาเฉยเลยไงมันยากอะไรกับการกดแค่เนี้ยมันยากอะไรคะ
มันเพิ่ง นี่แล้วกดต่อด้วยแล้วกดไปต่อด้วยไอ้เฮ้ยมันได้ไวมากทุกคนไอ้ปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราดวงดีที่ผ่านมาใช่ไหมทุกคนเราตู้ต่อไปอ่ะมันควรจะดวงไม่ดีเว้ยไอ้นี่แม่งได้เฉยอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนครับคุณนิวครับนี่เพิ่งตัวเดียวนะครับ
แล้วเขาต้องสุ่มอีก
50,000ไงเมื่อกี้
อ๋อให้ครบ 50,000
มันสุ่มแค่ของฟรีคือตอนเนี้ยตัวยังไม่ได้ใช้ตังค์เลยยังไม่ได้ใช้เพชรเลยเมื่อกี้มันเป็นเหมือนแบบเศษเขาเรียกเศษ
อ้าวงั้นแสดงว่าเขาก็ดวงดีมากเลยที่เขายังไม่ได้ใช้เงินจริงๆมันก็ควรจะจบแล้วปะ
คุณมันฟุก
ในเมื่อได้ตัวแล้วมันควรจะจบแล้ว
คุณจะให้จบ stream ตั้งแต่16นาทีเหรอครับไม่ได้นะครับไม่ถูกนะครับใจร้าวหลบกล้องแล้วได้เลยครับ
เออจริงทุกคน
กูออกไปก็ได้ให้กูไปหน้าบ้านเลยไหม
ทุกคนจริงด้วยเมื่อกี้ใจเราไม่อยู่อ่ะสุ่มใหม่นะ เริ่ม
ตาแดงไหมครับน้อง
อันนี้คือเกลือใช่ไหม
ใช่ครับกดข้ามเลยครับกดข้ามมุมขวาเลยครับ
กดใหม่
กดเลยครับ
เต็งกลับไปดิ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะโกงเกิน
ปิดไป จะได้ไหมทุกคน
ไม่ได้เลยโว้ยฟุกไอ้ฟุก ไอ้ฟุก ไม่ได้ผมนะไม่ได้ผมนะครับผมไม่ได้ผมนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแลนมาแลน เฮ้ย
เฮ้ย สงสัยเกมจะรักเขา กวียามัน
ตัดแขนทิ้งเลย <laughs> คุณจะเกินหน้าเกินตาผมไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนมันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ไงเพราะว่ามันได้ง่ายก็เลยบอกไงว่าเกมเนี่ยมันเลยถูกไงเพราะมันได้ง่ายไงเห็นไหมมันได้ง่ายส่วนใหญ่ที่เขาตะโกนว่าเกลือมันเป็นคอนเทนต์
ใน stream Cookierun แบบ2 ชั่วโมงอะสุ่มตลอด2 ชั่วโมง
ไอ้เหี้ยมันไอ้นี่1 ดาวนะอันนี้คือเต็งได้1 ดาวแล้ว
อ๋อเพิ่งได้หนึ่ง
เพิ่งได้1 ดาวถ้าจะได้ให้มันเกิน2 ดาวตัวเองได้ต้องได้อีก2 ตัว
โอเคได้
อันนี้ผมถามจริงนะทุกคนนะอันนี้กูต้องอยู่นอกกล้องอีกใช่ไหมใช่ไหม
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ด้วยกัน
เพิ่งไป แล้วถ้าสมมติเปิดไม่ได้ขึ้นมาคือเขาต้องไปไหม
ให้ เต็งกดรอบนึง <laughs> ให้เขากดก่อนเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งออกไง
ไม่ต้องวาจาเป็นกำเริบเสริมสารมาดวงกูก็ดีเฮ้ย ไอ้เหี้ยเกมกากเกมกากใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกูไม่ออกกล้องแล้วครับมึงสุ่มกันไปสุ่มกันไปเลยสุ่มไปเลย
เดี๋ยวเต็งลงมาอยู่ในกล้องอีกรอบนึง
ไม่เอาแล้วกดไปกล้องนึง
เผื่อมันได้
ได้เอาไปดิอยู่ในกล้องนะอันนี้ไม่ทำอะไรนะอยู่ในกล้อง
อาจจะไม่ได้เป็นเพราะใจร้าวก็ได้ทุกคน
ตาหวานตาหวาน เกมกากเกมกากผมไม่กล้าอยู่แล้วครับเชิญคุณเลยครับคุณนิวคุณเอาเลยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
ไป
เฮ้ยสองตัวด้วย
รู้ได้ไงอ่ะ
มันจะเป็นเศษที่เหมือนแบบตอนที่ทีมตัดมันขึ้นมามันเป็นทีมตัดที่เป็นแบบสายรุ้งไง
มา
เหี้ยเกมกากไอ้ควาย เสียเชิงอะทุกคนเสียเชิงจัด
ทุกคนถ้ามันมาอีกอ่ะคือแบบชัดเจนแล้วนะว่าเป็นเพราะใจร้าวจริงๆ
ไม่มาหรอกมาบ้าแล้วเหี้ยมาให้หลายแว่น สัตว์ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่มาหรอกมาบ้าแล้วเหี้ยมาให้หลายแว่น
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เตงไม่ต้องพิจารณาแล้วนะพิจารณาได้แล้วนะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตเปิดเพลงเศร้าครับ
สงสาร สงสารอะไอแว่นเต็มเลยไอแว่น
มึงควรจะหยุดด่ากูนะแล้วมึงควรจะปลอบกูซะนี่กูยังสมเพชตัวเองไม่พอใช่ไหมฮะ
น่าสงสารจัด
นี่ต้องถามนะว่าคุกกี้เนี่ยรู้จักถึง5ตัวหรือเปล่าจะมาข้ามหน้ากันอย่างนี้
รู้จักคือนิวอะเล่น Cookierun มาก่อนใจร้าวอีก
เป็นคุกกี้แล้วเนี่ย
นิวเล่น Cookierun ไอเนี่ยโอเว่นเบรกโอเว่นเบรกใช่ตอนสมัยก่อน
วิ่งนะ สมัยหัวโปก
เตงเอาจริงๆนะจริงๆอ่ะมันเป็นเพราะเตงละมันชัดมากเลยรู้ป่ะ เกมอาจจะไม่ชอบใจร้าวหรือเปล่าทุกคน GM อาจจะแบบไม่ชอบใจร้าว
อย่าเจ็บปวดใจป่ะ หัวใจฉันเจ็บเหลือเกิน
คือสองรอบอะที่เตงอยู่ในเฟรมอะมันไม่ได้อะมันไม่ได้เลยอะพอเตงออกไปอะทุกอย่างมันแบบดี
หรือว่าจริงๆแอบดูอยู่
GM แอบดูอยู่ปะคะทำดีมากแต่ว่าเตงอะต้องเลิกเสียตังค์เยอะได้แล้วค่ะ
อ้าว ไม่เคยเสียเกมถูกดูดิตัวเองได้รัวขนาดนี้เสียทางอะไร
อันนี้คือเขาได้กี่
มีเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง ไม่มีทางมีอีกตัวหนึ่งผมกล้าพูดเลยไม่มีทางมี นี่ไง
อืม
วายเกลือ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  อันนี้อยากจะบอกว่าตัวเองจะไม่รู้นะตัวเมื่อกี้เป็นลูกรักเขาคนใหม่
จิ้งจอกเหรอ
ที่มาไม่หยุดเลยมันมาทำเหี้ยอะไรตัวคนโง่นะจนปัจจุบันตั้งแต่ตัวมันมาครั้งแรกวันแรกก็ยังไม่มีใครใช้จนปัจจุบันก็ยังไม่มีใครใช้
ทำไมอะ
แม่งโง่
อย่าว่าน้องน้องเป็นจิ้งจอก
คุณควรจะปกป้องผมครับคุณควรจะปกป้องผม
อย่าว่าน้อง อ่ะตอนนี้เขาได้กี่ตัวแล้ว
ตอนนี้กี่ตัวเดี๋ยวลองดูก่อนลองดู
ทำไมอะ
เฮ้ยโอ้ยพูดจาคือเจ็บนะ
ความเป็นอัศวิน ไม่ใช่สิ่งที่มอบให้กันได้ ต้องสร้างขึ้นมาเอง
ใจร้าวสุ่มปรับให้ 0.000 พี่นิวสุ่มปรับ 1,000%
การคุ้มครองแห่งแสงช่างเจิดจ้า
GM น่ารัก
นี่ไงตอนนี้เป็น1ดาวถ้าตัวเองได้อีกตัวหนึ่งแต่ก็จะขึ้น2ดาวเลย
อ๋อคือเขาต้องได้อีกสองตัว
ถ้าตัวเองอยากจะแบบว่าดวงดีแบบชิบหายนะก็ต้องประมาณสัก3ตัว
คือเขาต้องได้อีกสามตัวเหรอ
ใช่ประมาณ3ตัวงั้นผมขออนุญาตใส่โฮเต้ออกไป
มันไม่น่าจะได้แล้วนะเขาเพิ่งได้เมื่อกี้อ่ะกดเลยนะทุกคน
กดไปเลย เรียบร้อยความจริงเริ่มมาเยือนคุณแล้วความจริงเริ่มมาตบหน้าคุณแล้วครับกดข้ามเลยนะเอง โอเค เฮ้เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ อะไรหรอ
มาดิไอ้เชี่ยได้เศษจน2 ดาว
ย่อมมีวิถีของตัวเอง
อ๋อ เมื่อกี้ได้เสร็จเหรอ
อะไร ได้เศษจน2 ดาวกูอยากชอบไอ้เหี้ยกูอยากชอบ
นี่ทุกคนนี่คือการเล่นเกมที่ถูกวิธีเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะ
ถ้าคนดวงไม่ดีให้ทำ
เราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเยอะ
คืออะไรเมื่อกี้ได้6 เศษเหรอจริงป่ะ6 เศษนี่แม่งเยอะมากครับคือตัวปกติเนี่ย1ตัวเนี่ยมันจะนับเป็นประมาณ25 เศษ20 เศษแสดงว่าตัวเองได้ประมาณแบบ3ใน 4แล้วคือบางคนอะสำหรับไอ้พวกที่ดวงไม่ดีมันจะไม่ได้ตัวแต่มันจะเอาเศษสะสมเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้เห็นตัวเห็นไหม
อ่ะ
ทำ50ถ้าตัวเองได้เศษ50อันตัวเองก็จะได้ตัวแบบรวมกันเป็นตัวหนึ่ง
อ๋อนึกออกนึกออก
เหมือนปั้นเศษทรายมารวมเป็นปราสาทอะไรมาเดี๋ยวตอนนี้ลองคำนวณเล่นๆนะ9 2 3 6 4 ลบ7 4 3 6 4ตอนนี้ตัวเองใช้ไปแค่ 18,000 ตัวเองได้2ดาวเท่ากับที่เขาใช้ 50,000 แล้ว
ทุกคนสงสารอะสงสารดีไหมอะ ทุกคนสงสารไหมอะ
ไม่อยู่ที่ทำไม่อยู่ที่ทำ
หรือจริงๆอะมาร์แลนอาจจะชอบเตงไงเตงบอกว่ามาร์แลนมาหาเตงบ่อยถ้าเตงสุ่มคุกกี้มาร์แลนต่อเตงอาจจะได้เลยก็ได้
อ๋อแสดงว่าตู้นี้ไม่ใช่ตู้เขาเอาไปตู้ตัวเองเขาต้องไปตู้อื่นตู้
เออ ใช่
skin ม้าแลนโอเคพูดถูกนี่พูดดีพูดดี
เออ ปลอบใจไหม
อย่างชอบเลยว่ะอ่ะต่อเลยเอาไปให้สุดเลยไป ว่า stream ถัดไปนะทุกคนผมไม่มา stream แล้วไอ้เหี้ยผมให้แฟนยึด Cookierun ไปเลย
อุ้ย
ใจร้าวเขาเป็นรายได้หลักของเกมครับ <laughs> เกมไม่มีกูมันก็รวยเฮ้ย
รวยขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ยทำไมมันดวงซวยแล้วอะเตง
แหม อย่างชอบทำไมมันดวงสวยนะจ๊ะโอ้โหเมื่อกี้นี่บูลลี่ไม่หยุด
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ลุ้นอันนี้คือเมื่อกี้ถ้ามันมา3ตัวเนี่ยเกลือ 100% แต่ถ้ามา2ตัว
เอาคุกกี้ข้างหน้า
แต่ถ้ามา2ตัวมันจะ 50-50 อะไรประมาณนี้แต่ถ้ามันมา3ตัวแล้วมันเป็นไอตัวที่เป็นเหมือนแบบสีลุ้งๆอะตัวเองอันนั้นคือได้แน่นอนโอเคตอนนี้เกลือ3รอบติดนะครับเนี่ยถ้า2ตัวเนี่ยมันลุ้นอันนี้ลุ้น เอ้
อุ้ย
ยเอาแล้วไม่เกี่ยวกับกูแล้วนะครับขออนุญาตนั่งนะครับผม ขออนุญาตนะครับ
ทุกคนเฮ้ยแต่เขาได้เศษนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้กี่เศษวะ6ปะ
เขาได้เศษนะ
ใช่ปะ เกลือ
รู้ได้ไง
ก็เมื่อกี้3ตัวไง3ตัวโง่ๆเอาแล้วเอาแล้วเงาใจร้าวหลุดเข้ามาเลยเกลือเดี๋ยวกูออกไปนอกห้องให้เดี๋ยวเจอกัน
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน กลับมา ทุกคนตอนนี้ใจร้าวออกจากห้องไปแล้ว เราจะลองกดแบบ ใจร้าวออกจากห้องไปอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม ออกไปแล้ว มากดเลยนะ ได้ไหมอะทุกคนนิวดูไม่เป็นอะ ตาหวานตาหวาน
เฮ้ยไปไหนได้ไงวะเชี่ยวะ
ทุกคนจะมาอีกไหม คุกกี้กาหาร โอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมอันเนี้ย
เกิดมาแล้วความผิดของฉัน
<laughs>
เกิดมาแล้ว กูเกิดไม่มีที่อยู่ในสังคมแล้ว
ซากุระซากุระ
ยังเป็นตัวน่ารักอยู่
เข้ามาทำไมคะ
เอา
ยังไม่ได้เชิญเลย
ก็คุณเกลือแล้วไม่ใช่ความผิดผม ดวงดีครับกูอย่างชอบดวงดีเชี่ยตัวเป็นดาวไม่มึงไม่มึงอวยหรือไม่ลืมหูลืมตาเลยกูอย่างชอบ
ไป
อ่ะไปต่อ
อันนี้คือเท่าไหร่แล้ววะ
โอ้ยได้ประมาณ 4-5 รอบ
ไป
ตาหวานคือไม่เกลือโอ้ยเดี๋ยวนี้มึงหวังต่ำกันขนาดนั้นเลย เรียบร้อยเรียบร้อย ตัวน่ารักก็เลยให้อภัยได้อัพดาวปู่เพียวจริงเหรอจริงเหรอคือมันไอ้เฮ้ยเชี่ยว่ะ
เหนื่อยล้าเมื่อใด ก็บอกได้นะ
ไอเนี่ยมันเป็นระดับ ancient ตัวเองเป็นระดับสูงสุดของเกมนี้ก็คือ
เพียววานิลา
ตัวเองได้เศษซึ่งจริงๆแค่เศษอ่ะ มันก็ยากพอๆกับการได้ตัวเลยนะมันยากมาก แต่คือลูกเพจมันจะตอกย้ำเลยว่าตัวเองอยู่ในขั้นไหน
วันนี้ดอกวานิลาช่างดูชื่นบาน
ได้เป็น3 ดาว
ใช่อ่ะต่อเลย
ต่อนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้3ตัวเมื่อกี้มันมีตัวหมวกราชาตัวนึงไง
อ๋อ
ก็คือการันตีแน่นอนว่าได้ ผมขออนุญาตจับนะครับทุกคนเพื่อเพิ่มดวงนะ
เฮ้ยแล้วนิวจะเกลือไหม แล้วเดี๋ยวเขาเกลือ เอาจริงนะนิวเริ่มเชื่อแล้วว่าความเกลือมันแบบติดต่อเป็นโรคติดต่อทุกคน
อันนี้คือเดี๋ยวนี้รังเกียจขนาดนี้เลย
มันอาจจะเป็นโรคติดต่อก็ได้
ยาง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 
หมดแล้วเหรอ
เนี่ยมาละเนี่ยสีม่วง
เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว ทุกคนน้องมาแล้ว ได้แล้วนะ3 ตัวป่ะครบยัง3 ดาว
ต้องอีกถ้าอีกตัวหนึ่งจะกลายเป็น3ดาวทำไมมันได้ง่ายแต่ว่ากูไม่เข้าใจ
อ๋อ นี่ได้เศษด้วยนะ
เฮ้ยเอามาว่ะ ซื้อคอนโดให้แมวหรือยังเฮ้ยเดี๋ยวกำลัง
ดูดิได้เศษตั้งสอง
เฮ้ย
ได้เศษตั้งเยอะ
เฮีย เศษ6อันเฮ้ยทำไมแฟนผมมันได้เศษง่ายอย่างวะทุกคนอันนี้ถ้ารวมแค่เศษอย่างเดียวเนี่ยตัวแทบจะได้ตัวหนึ่งเลยนะ
เขาได้ตัวหนึ่งยังใช่ไหม
ยังอันเนี้ยมันกลายเป็นตอนเนี้ยมันกลายเป็น37/50ตอนเนี้ยคิดว่าถ้าได้อีกตัวหนึ่งอะกลายเป็น3ดาวเลยเฮียดวงดีจัดอะไรอะไม่แต่เมื่อกี้ดวงดีเพราะผมเกาะ
อ่ะ อ่ะให้เขาไป
ให้เครดิตซะบ้างให้เครดิตกูบ้าง ต่อเลย
ต่อเลย
เฮ้ยอีกแล้ว
เราเสนอให้ใจเราคอสเพย์ขอบคุณ20 ดาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผม2ตัวเชี่ยโคตรตึงโคตรตึงจัด
รู้ได้ไงว่า2 ตัว
เมื่อกี้มันขึ้นมาไงเป็นสีรุ้งไงคือตัวอื่นมันจะเป็นสีแบบดำมืดไปเลย โอ้ยมีเศษอีก3โอ้โห
อุ้ย ได้เศษ
เกินไปเปล่า จริงๆต้องได้10ตัวแล้วแต่ใจร้าวดูดดวงไปโห นี่เป็นกูไม่กาลากินีขนาดนั้นเลยไงวะ
อย่างเงี้ย
เฮ้ยเชี่ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้ทำไม
คำว่าง่ายทุกคนรู้ป่ะเชี่ยมันทิ่มแทงผมมากเลยทุกคน ไอ้เชี่ย3ดาวป่ะเรียบร้อยทุกคน
ครบแล้วเนาะ
โอ้โหเรียบร้อยเธอรู้ป่ะว่าแบบก็ไม่เคยได้3แทบไม่เคยได้3ดาวเลยนะไอ้50,000อ่ะคือก็พูดเป็นขนาดรู้คิดว่าคงไม่ได้หรอกอันเนี้ยเอาจริงนะตัวที่ตัวเองเปิดได้อะแม่งพอๆกันเว้ยแต่ไอเศษที่ตัวเองได้อะคือแม่งเยอะมากเว้ย
เออจริง
แม่งเยอะจริงไอ้เชี่ยดูไม่ดีจริง
GM เขารู้งาน
ไอ้เหี้ยดวงแม่งต่างกันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งต่างกันอย่างเงี้ย
ได้อีกตัวหน้า
ถ้าได้ยกมือไหว้เลย
เฮ้ย
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
ไหว้พระ เฮ้ย ทุกคน มันได้เหรอแบบเนี้ย
ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
เตงเขาว่าเตงต้องเอารูปเขาอ่ะแขวนแล้วก็ห้อยคอเรา
ขนาดนั้น
ใช่
หลวงปู่นิวเอาละครับคุณต้องยืนเฉยนะครับคุณนิวครับ
ทรงยังแบดแซดยังบอยโทพนมแบดบอย
คืออะไรอะทุกคนไอ้เหี้ยเกมดีเหี้ยเกมกากกูบอกไอ้เกมกาก
เกมดี เกมดีเต้ทำไมเต้เป็นอย่างนั้นน่ะทุกคนขออยากรู้ว่าทุกคนน่ะเกลือเหมือนใจเราไหมหรือใจเราเกลือคนเดียวในเซิร์ฟ
ตัวเองชงถามอย่างเงี้ยคงไม่มีใครบอกเกลือเหมือนเขาด้วย
ไม่คืออยากรู้อ่ะคือมันก็ดู ไม่ได้ยากขนาดนั้นน่ะไหม
คือผมพูดตรงนั้นคนผมเรียกเขาเนี่ยผมกลับมาบูลลี่เขาเต็มที่นะ <laughs> โดนเต็มเต็มอันนี้ครบยังวะเดี๋ยวดู โอเคเชี่ย2ตัวโคตรตึงอ่ะตึงจัดตึงจริง อ่ะตอนนี้กี่เพชรละเราต้องอ่ะตอนนี้ตัวเองสุ่มได้อีก2รอบ
เขาต้องสุ่มอีกสองรอบใช่ไหม
อ่ะให้มันครบ50,000ไง
โอเค
อีก2รอบ2รอบนี้ไม่ทางได้หรอก
คนใจร้าวมันมาแพร่เชื้อหรือเปล่าวะ
มีแบบเปลี่ยนนิ้วนะเอ้ยนิ้วนี้ไม่ดีเปลี่ยนนิ้วแทนไอ้นี่เขาก็เล่นดวงนะครับผม ไป
อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ไม่เป็นไรอย่าเสียใจ
เนี่ยมีคนบอกนิวทำให้ใจร้าวดูแย่สิ่งที่แย่ที่สุด เนี่ยตอนนี้นี่เรียกว่าจุดต่ำสุดของหัวโซ่อาหาร
อันสุดท้ายให้ไปเปิด
เปิดไม่ได้นี่เขาเครียดนะแต่ก็ไม่เหลือเลยแบบไม่เหลืออะไรเลย
มาแลน
ไอ้เหี้ยยังพีค ไอ้เหี้ยพีคจริง
มาแลนมาแลนมาผิดรอบเรา
ได้หรอทุกคนไอ้เหี้ยได้หรอกูได้หรอถามจริงมาแลน
มาแลนก็ดีหรือเปล่ามาแลนก็ดีหรือเปล่ามาแลนคือหนุ่มที่เต็งจีบใช่ไหมเขาแอบไปดูคลิปย้อนหลังมา
คือมันเหมือนแบบเขาแบบส่งมาหน้าเราแต่เหี้ยคือแบบมึงนี่แหละแฟนใจร้าวไอ้เหี้ยมาแลน เฮ้ยแต่อันนี้ถือว่าดีนะตอนนี้มาแลนอ่ะมันเขาเรียกว่าติด meta เป็นตัวที่เก่งมากอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ใช้มาแลนพอเพิ่งอัปเดตมาใหม่ก็คือตอนนี้การได้มาแลนแปลว่าดีแต่ถ้าพูดจริงๆมันก็เหมือนเขาก็มาดูมาฉีกหน้าเราอยู่นะเอาเรื่องอยู่เอ๊ะตัวกูตีจัดไอ้ตัวกูตีจริง
จริงเหรอ โอเค อ่ะตัวสุดท้ายเอ้ยรอบสุดท้ายให้ไปเปิด
เนี่ยใจร้าวมาพี่นิวไม่มีทางได้แน่นอนกูอย่างชอบ
ใช่ไหมทุกคนพอจะเราเข้ามา
เหี้ย
อ่ะ
อ่ะผมกดครั้งสุดท้ายนะครับทุกคนครับ
อ่ะใช้มือซ้ายกดเผื่อจะดวงดี
มือซ้ายกด ไอ้เกมกาก ตัวเองควรจะปล่อยเขาอยู่นิ่งๆไปดูอย่างเดียวแบบไม่ต้องพิมพ์อะไรไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งกับกู
สงสารอ่ะ อาจจะได้เศษหรือเปล่าอ่ะถ้าได้เศษก็ถือว่าดวงดีนะ
โอ้เดี๋ยวนี้คือดวงดีเสกก็คือแปลว่าดวงดีละ
ใช่ อ่ะได้เศษ
โอ้ขอบคุณครับพี่เศษอะไรเนี่ย โอ้โห
ขอดูหน่อย
อ่ะมาดูกันนะครับผมว่าผลประกอบการของคุณนิวคือกี่ตัวกันนะครับผม
ยกดาบขึ้นมา เพื่อปกความพ่ายแพ้ไม่อาจทำลายเสน่ห์ของฉันได้
น่ารักอ่ะ เขาทำน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงๆ Cookierun มันดีตรงที่มันน่ารักที่ยังเล่นอยู่เพราะมันน่ารักครับผมสรุปคือนิวนะครับทุกคน3ดาวนะครับภายใน 50,000 เพชรประสบความสำเร็จ
ก็คือดีดีกว่าเองใช่ไหม
ก็ถ้าพูดแบบหมาก็ดีกว่าเป็นล้านเท่าอ่ะ <laughs> นี่มีคนบอกว่าจุดต่ำสุดของเพจแล้วหมีก็ได้ของทองจ็อปเปอร์ก็สุ่มให้ได้พี่นิวก็ได้
เออทุกคนมันเป็นเพราะใจร้าวแล้วจริงๆตอนเนี้ยหรือจริงๆแล้วแบบ GM แอบดูอยู่
เกมคุณควรจะให้เกียรติผมบ้างเออจริงๆคือตอนนี้กูต่ำกว่าแมวอีกเนี่ยเฮียกูต้องเอาหมากูมากดด้วยไหมโอเคงั้นก็เดี๋ยวเรารบกวนแฟนแค่นี้ทุกคนนี
ประมาทกับความน่ารักที่อยู่ตรงหน้า
่ รีวิวตัวนี้ก่อนละกันทุกคนคุกกี้รสกวียามันนะครับผมทำอะไรได้บ้างวะการโจมตีปกติจะแข็งแกร่งขึ้นทำให้ขอบเขตกว้างขึ้นและจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายธาตุแสงรวมถึงสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วนจำนวน
ระวังจะเจ็บตัว
buff ความเร็วการโจมตีอ๋อก็คือยิ่งตีเร็วยิ่งเก่งเหรอนอกจากนี้จะเพิ่มความเร็วการโจมตีของคุกกี้เพื่อร่วมทีม2ตัวที่มีความเร็วโจมตีสูงอ๋อก็คือใช้ skill ครั้งแรกไปจะยังไม่แรงแต่ครั้ง2ที่มีความเร็วโจมตีเพิ่มก็จะแรงเนี่ยและจะมอบ buff เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุแสงและ buff ต้านทานการลดความเร็วโจมตีแก่คุกกี้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอ๋อมันก็แค่เป็นตัว combo มาแลนนี่หว่าใช่ปะเพราะว่ามันมีเรื่องธาตุแสงเข้าไปเกี่ยวใช่ไหมทุกคนใช่ปะสร้างความเสียหายที่เพิกเฉยต่อการลดความเร็วของเสียหายบางส่วนในกรณีที่คุกกี้พยายามไม่กลัวความพ่ายแพ้ได้รับ rebuff โอ้โหทำไม skill มึงเยอะตรงเนี้ยแล้วก็เพิ่มลดความเสียหายของตัวเองขณะที่ใช้ skill จะทนทานกว่า skill รบกวนอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องธาตุเข้ามาเกี่ยวด้วยเหรอวะเนี่ยก็คือยิ่งตีเร็วยิ่งได้ buff ตีเร็วก็ยิ่งแรงใช่ไหมแล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีด้วยให้เพื่อนแล้วก็ต้านการลดความเร็วใช่ปะแล้วก็ เพิกเฉยต่อความลดเสียหายโอ้เชี่ย buff มันเยอะสัตว์มาแล้วก็ ผมน่าจะหาเพื่อนตีนะทุกคนเพื่อทดสอบตัวนะครับผมน่าจะเป็น มีคนไหนน่าสนใจมั้งวะ ดีโอเบิลเคดีโอเบิลเคเหรอไอ้เหี้ยชื่อหน้าหมันไส้จังวะ
ข้าจะอยู่ในระวังข้างโลกนี้
มาครับผมขออนุญาตตีนะครับผม
แก้ปัญหาด้วยการคุยกันไม่ได้เหรอ
เฮ้ยยาโด เฮ้ยมีฉากกินด้วยเท่ว่ะ
ให้เป็นหน้าที่ข้าจิตวิญญาณแห่งการพิทักษ์ไม่ได้แล้วหนังสือฝันแห่งชัยชนะ
เอาไหน skill อ่ะ
เหลือด้วย
อ๋อฟันครั้งสุดท้ายอะ
ให้เป็นหน้าที่ข้าไม่ได้แล้วรับผนึกหนังสือ
skill มันเล็กแฮะทุกคนมองไม่เห็นเลยวะ
ฝันแห่งชัยชนะญาณแห่งการพิทักษ์สมบัติแห่งอัศวิน ถอยไม่ได้แล้ว ปกป้องไว้ไม่ได้
เรียบร้อย ดีโอมันเคเซตกูตัวโดน
ฉันเก็บความลับได้เป็นอย่าง
เฮ้ ยทุกคนมีบอก MVP อย่างนี้ด้วยว่ะเชี่ยก็แจ่มจัดอ๋อ มันให้ขึ้น damage อย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อทั้งหมดขึ้นอย่างนี้เลยนี่ความเสียหายที่ได้รับโอเคเฮ้ยก็ถือว่าแรงนะไอดีโอเบิลเคนี่ไม่อ่อนใช่ไหมวะ1ตัว4ฮิลสู้กับดีโอเบิลเค let's go
ลองแสดงฝีมือสักหน่อยดีไหมนะ
ไอ้เนี่ย ถ้ามันเก่งจริงมันต้องชนะ
ให้เป็นหน้าที่ข้าวิญญาณแห่งการพิทักษ์ไม่ได้แล้ว
แล้วก็ฟันใช่ไหมฟัน
ไม่ได้แล้ว
อ๋อคือมันทำให้แบบว่ามันตีแรงขึ้นใช่ไหมทุกคนพอมันใช้ดาบเนี่ยเหมือนเพิ่ม buff ดาบเลยใช่ไหม
ให้เป็นหน้าที่ข้าถอยไม่ได้แล้ว
บรรเลงท่อนฮุก ไวนะ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
เหมือนจะตีหมูนะใช่ไหมเหมือนจะตีหมูอยู่นะ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้
อ๋อพอใช้บัฟก็ตีหมูใช่ไหม
บรรเลงท่อนฮุก
อยู่แล้วด้วย
โตไวๆนะ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวนะอันนี้กูกำลังชนะเหรอ
การพิทักษ์คุณสมบัติแห่งอัศวิน
บรรเลงท่อนฮุก
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
โตไวๆนะ
ปกป้องไว้ไม่ได้
ดีโอมันเกออนจัด
จะเตรียมเพลงฉลองให้เลย
นี่กูใช้ตัวตีตัวเดียวนะเนี่ย พลัง4,900,000 4,900,000ตึงๆกูตีคนนี้ไม่ได้รีวิวเลยเลยทุกคนเดียวเมื่อกี้ก่อนเกินอะลองตีคนอื่นที่ค่าพลังพอๆเนี่ย ไหนลอง1,600,000นะเฮ้ย อ๋อนี่คือตัวที่มันซ่อนใช่ไหม
ระวังข้างหน้าด้วย
เออว่ะนี่มันใส่ skin แล้วนี่หว่า skin ก็ไม่ได้มีไม่เหมือนไม่ได้มีเหมือนจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะ
ให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะสมบัติ
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ถอยไม่ได้แล้วรับผนึกหนังสือฝันแห่งชัยชนะ ฝันแห่งชัยชนะ ใครจะนำทองถอยไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่ข้าฝันแห่งชัยชนะ
ไม่ลองมาเลยเดี๋ยวลองทีละตัวก่อนอันนี้สุ่มมาก็ยังไม่ได้ลองเลย
ฝันแห่งชัยชนะ
เฮ้ยแต่มันดูมันฟันแรงไง
ใครจะนำทอง ให้เป็นหน้าที่ข้ารับผนึกหนังสือ ถอยไม่ได้แล้ว
เชี่ยเอาว่ะเฮ้ยชนะ
ช่างเป็นค่ำคืนที่งดงาม
ค่าพลัง 1,600,000นะเนี่ย เฮ้ยตึงอยู่นะเฮ้ยเป็นตีล้านหนึ่งเลยเว้ยและก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนนะผมน้องกวียามานะก็จบด้วย3ดาวด้วยฝีมือของแฟนผมนะครับผมนะใครคิดว่าแฟนดวงดีก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนแต่ผมว่ามันก็ดวงเท่านั้นแหละนะผมยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย